คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้หลายสำนักข่าวในต่างประเทศก็ตีพิมพ์เรื่องของรถบัสไฟไหม้ในประเทศไทยและตั้งคำถามในประเด็นสำคัญคือเรื่องความปลอดภัยของรถและคนขับด้วยนะคะโดยระบุเลยว่าอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยถือว่าแย่ติดอันดับโลกส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองหมื่น คนต่อปีค่ะในขณะเดียวกันสังคมก็ตั้งคำถามในหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยของรถสาธารณะการดำเนินการไปยังคดีของผู้ขับเองล่าสุดก็โดนแจ้งข้อหาไป สี่ ข้อหาด้วยกันท่ามกลางความสะเทือนใจของคนในสังคมค่ะ เช้านี้บรรยากาศที่โรงเรียนเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะมีทีมแพทย์จากกรมสุขภาพจิตจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยคอยให้คำแนะนำดูแลผู้ปกครองและญาติของผู้เสียชีวิตอย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อประเมินความเสี่ยงเรื่องของความเศร้าความเครียดว่าอยู่ในระดับใดก่อนจะคัดแยกกลุ่มเสี่ยงไปดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะส่วนการเตรียมพร้อมของพื้นที่ในการประกอบพิธีทางศาสนาก็จะมีกรมโยธาธิการจังหวัดอุทัยธานีเป็นผู้จัดเตรียมสถานที่ให้นะคะผู้ปกครองของนักเรียนคุณครูโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสัตว์จังหวัดอุทัยธานีก็เดินทางมาที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนน โรงบริเวณทางถนนของโรงเรียนวัดเขาพระยาเพื่อหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดขอให้ทางจังหวัดจัดรถเดินทางไปรับศพของบุตรหลานที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจกลับมาที่จังหวัดอุทัยธานีด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีการตกลงกันว่าจะนำผู้เสียชีวิตทั้งคุณครูนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสาม คนมาประกอบพิธีทางศาสนาที่โรงเรียนวัดเขาพระยาด้วยค่ะโดยเรื่องนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเองก็ได้ทรงรับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้รถบัสเอาไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของความคืบหน้าในทางคดีจากภาพของกล้องวงจรปิดบนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าบริเวณอนุสรณ์สถานแห่งชาติอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็ได้ชี้ให้เห็นถึงวินาทีของรถบัสโดยสารที่ประสบอุบัติเหตุเสียหลักพุ่งเข้าชนเบนซ์ในขณะที่ขับคู่กันก่อนจะพุ่งชนแบรีเออร์เกาะกลางถนนและเกิดเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วนะคะผู้เห็นเหตุการณ์ก็เห็นชายคนหนึ่งวิ่งลงมาจากรถเพื่อหาถังดับเพลิงก่อนจะหลบหนีไปค่ะและต่อมาก็พบว่าชายคนที่หลบหนีไปปรากฏตัวที่สภ.วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองซึ่งก็คือคนขับรถวัย สี่สิบแปด ปีเมื่อคืนนะคะตำรวจสภ.คูคตก็ได้ควบคุมตัวไปที่โรงพักซึ่งคนขับเองก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะแล้วก็โดนแจ้งข้อหาไป สี่ ข้อหา ในการขับรถบัสทัศนศึกษา สี่ ข้อหาที่ว่านี่คือขับรถโดยประมาทหวาดเสียวทำให้เกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินข้อที่สองคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะข้อหาที่สามคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายทั้งร่างกายจิตใจ และข้อหาที่สี่คือขับรถในทางก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล และไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือ ไม่แสดงตัว และไม่แจ้งต่อพนักงาน เป็นเหตุให้บุคคลนั้นถึงแก่ความตายนะคะ ส่วนการพิสูจน์เอกลักษณ์ก็จะใช้เวลากันไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยในช่วงเช้าวันนี้นิติเวชก็จะมีการประชุมเร่งรัดการตรวจเอกลักษณ์ด้วยค่ะ จะมีการประชุมว่าจะสามารถนำผู้เสียชีวิตกลับไปที่จังหวัดอุทัยธานีได้เมื่อไหร่ กรณีผู้เสียชีวิตเดินทางเอ่อกรณีของญาติผู้เสียชีวิตนะคะที่เดินทางมาที่นิติเวชกระทรวงศึกษาธิการก็ได้จัดเตรียมที่พักเอาไว้ให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จัดเตรียมอาหารไว้ ในขณะที่กรมสุขภาพจิตก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลสภาพจิตใจของครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิต นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดให้พนักงานสอบสวนดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิต หนึ่งพนักงานสอบสวนต่อหนึ่งครอบครัวด้วยนะคะ เพื่อจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ คราวนี้ค่ะสังคมก็ตั้งคำถามกันเยอะในหลายประเด็นนะคะคำถามที่สำคัญก็คือเกิดอะไรขึ้นกับประตูของรถบัสรถบัสทัศนศึกษาคันนี้มีประตูทางออกรวมสี่ประตูด้วยกันรวมถึงประตูคนขับรถด้วยแต่ทำไมประตูถึงเปิดไม่ออกในขณะที่ประตูฉุกเฉินที่อยู่ด้านหลังก็ไม่สามารถใช้การได้ซึ่งยังคงต้องรอการพิสูจน์และตรวจสอบกันต่อไปค่ะแต่จากข้อมูลเบื้องต้นนะคะมีการเปิดเผยว่าตัวรถจดทะเบียนครั้งแรกคือในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นับว่าใช้งานกันมาแล้วนาน ห้าสิบสี่ ปีค่ะใช้แก๊ส ซี เอ็น จี โดยถังแก๊สใช้งานมานานแล้ว สิบห้า ปี และจะหมดอายุในวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต้องรอผลของการพิสูจน์หลักฐานของเจ้าหน้าที่และตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างซึ่งจากการสอบปากคำคนขับเนี่ยก็บอกว่าขับรถมาคันที่สองด้วยความเร็ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกิดเหตุรถเสียหลักคล้ายกับตกหลุมและยางระเบิดหรือถุงลมแตกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะซึ่งก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของยางรถยนต์อาจจะต้องตรวจสอบว่าอายุการใช้งานใช้งานไปนานเท่าไหร่หากยางใช้งานมานานหมดอายุแตกร้าวก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงค่ะมีเกร็ดความรู้สำหรับกรณีของยางล้อระเบิดนะคะคุณผู้ชมคนขับต้องทำอย่างไงอย่างแรกคือห้ามเหยียบเบรกอย่างที่สองคือจับพวงมาลัยให้แน่นและพยายามลดความเร็วเพื่อประคองรถจนหยุดให้ได้นะคะซึ่งเบื้องต้นก็มีนักวิชาการคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของรถบัสและแนวทางการปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินด้วยสามสิ่งสำคัญที่ถูกพูดถึงและถือว่าเป็นอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่รถบัสทุกคันจะต้องมีและผู้โดยสารทุกคนควรสังเกตก็คือถังดับเพลิงประตูฉุกเฉินและค้อนทุบกระจกค่ะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยบรรเทาความร้ายแรงของเหตุฉุกเฉินที่กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้ผู้โดยสารออกจากห้องโดยสารได้นะคะ อย่างประตูฉุกเฉินก็ต้องสามารถเปิดได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจหรืออุปกรณ์ใดๆค่ะส่วนภายในห้องโดยสารขนาดใหญ่จะมีการติดตั้งถังดับเพลิงเอาไว้ขนาดสองปอนด์อย่างน้อยสองตำแหน่งด้วยกันคือบริเวณเบาะหน้าใกล้กับคนขับและบริเวณที่นั่งด้านหลังหรือตรงกลางของห้องโดยสารเพื่อให้สามารถหยิบใช้งานได้ง่ายนะคะ รถบัสทุกคันจะต้องมีค้อนทุบกระจกหรืออุปกรณ์ที่มีด้ามจับสีแดงมีหัวเหล็กลักษณะกลมใช้สำหรับกรีดหรือทุบกระจกเพื่อเปิดให้เป็นทางออกฉุกเฉินสามารถทุบกระจกได้เร็วกว่าของแข็งอื่นๆนั่นเองค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงกรณีการเยียวยาผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินเยียวยารายละหนึ่งล้านบาทส่วนผู้ที่บาดเจ็บจะได้รับเงินเยียวยารายละหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดหก แสนบาทนะคะด้านของนายจิรุต วิลาจิตนะคะซึ่งเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ระบุเลยว่าขณะนี้ได้สั่งระงับใบอนุญาตผู้ประกอบการชั่วคราวอยู่ในช่วงของการสอบสวนถึงอุบัติเหตุเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนค่ะถ้าหากพบว่าเป็นความผิดของผู้ประกอบการขนส่งก็จะดำเนินการระงับใบอนุญาตการประกอบการขนส่งทันทีและจะดำเนินการตามข้อกฎหมายในระดับสูงสุด นอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้กล่าวเตือนทางบขส.เองก็ยังได้กล่าวเตือนผู้ประกอบการรายอื่นๆให้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลักสำหรับการตรวจสอบรถโดยสารคันดังกล่าวขณะนี้สั่งการให้วิศวกรเข้าตรวจสอบพร้อมกับเช็คอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยอย่างละเอียดค่ะคงต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะแม้จะมีความพยายามในการยกระดับเรื่องของความปลอดภัยทางถนนก็จริงโดยเฉพาะมาตรการของการควบคุมไม่ให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นแต่ต้องยอมรับว่าในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเอาเฉพาะแค่ช่วงในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ The Active ได้รวบรวมข้อมูลอุบัติเหตุของรถบัสทัศนศึกษาค่ะในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการรายงานข่าวบนหน้าสื่อออนไลน์รวมถึงเหตุการณ์ล่าสุดอย่างน้อยๆมีทั้งหมด หก เหตุการณ์ด้วยกันค่ะ ย้อนไปเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รถบัสชั้นสองได้ชนกับสายไฟค่ะและทำให้เสาไฟฟ้าล้มทับตัวรถบริเวณวัดบริเวณด้านหน้าของวัดลาดสนุนจังหวัดปทุมธานีค่ะส่งผลให้การจราจรถูกปิดและต้องตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รถบัสทัศนศึกษาที่ม.หินขาวจังหวัดชัยภูมิเสียหลักลงข้างทางส่งผลให้คุณครูหนึ่งคนบาดเจ็บส่วนนักเรียนปลอดภัยทั้งหมดนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เกิดเหตุรถบัสทัศนศึกษาเบรกแตก ในขณะที่นำคุณครูและนักเรียนไปทัศนศึกษาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ รถบัสถอยลงเนินไปเกือบ สามร้อย เมตร ก่อนจะชนกับรถกระบะ และหยุดที่เกาะกลางถนนมีผู้บาดเจ็บ ห้า คนค่ะ ไกลกว่านั้นค่ะ สอง มีนาคมรถบัสทัศนศึกษาชนกับรถบรรทุกอ้อย บนถนนสายสีคิ้วชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมาในขณะที่เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คน และมีผู้บาดเจ็บ สี่สิบเจ็ด คนเป็นครู แล้วก็เป็นนักเรียนด้วยนะคะ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาชนกับรถหลายคัน ที่ถนนบางขันหนองเสือจังหวัดปทุมธานี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบห้า คนเป็นครูนักเรียนจากโรงเรียนนวลนรดิศโดยต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยคนขับที่ขาติดอยู่กับซากรถด้วยค่ะ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างน้อย หก เหตุการณ์ค่ะ ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุไทย อาร์ เอส ซี ได้ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของปัญหานี้นะคะ โดยพบเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนสูงขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีสัดส่วนสูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตทั้งหมด สะท้อนให้เห็นว่าเด็กและเยาวชนยังคงเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยนะคะ โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็นำมาสู่หลากหลายประเด็นคำถามที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะในโลกออนไลน์มีการตั้งคำถามกันเยอะมากๆ เอาแค่เมื่อวานนี้หลักๆนะคะคุณผู้ชมคุยกันมากกว่า เก้าหมื่น ข้อความผ่านแฮชแท็กไฟไหม้รถบัสนะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการทัศนศึกษายังคงควรมีอยู่หรือไม่ แล้วก็มีแฮชแท็กเรื่องของยกเลิกทัศนศึกษาเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ค่ะ ถัดมาเรื่องที่สองค่ะ ควรต้องมีการกำหนดระดับของชั้นในการทัศนศึกษาที่เหมาะสมหรือไม่ และสุดท้ายอีกประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ถ้านอกจากภาพรวมที่ผู้คนคุยกันถึงสถานการณ์ในครั้งนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมทั้งเรื่องของสถานการณ์ผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตรวมถึงสาเหตุและวิธีการป้องกัน keyword ที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดคือยกเลิกทัศนศึกษาค่ะ ซึ่งมีทั้งฝ่ายที่มองว่าควรยกเลิกไปเลย เพราะไม่ปลอดภัย เด็กเสี่ยงอันตรายเกิดอุบัติเหตุตลอด แต่ก็มีบางฝ่ายที่มองว่าการทัศนศึกษาไม่ได้ผิดนะคะ ถ้ายกเลิกจะเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ เด็กบางคนก็อาจจะไม่เคยไปไหน และรายได้ครอบครัวก็อาจจะไม่เอื้ออำนวยให้ไปทัศนศึกษาด้วย ถ้าจะแก้ปัญหาด้วยการยกเลิกการทัศนศึกษา ก็เป็นการแก้ที่อาจจะไม่ถูกจุดค่ะ ในขณะที่บางคนก็มองว่าควรที่จะกำหนดระดับชั้นการทัศนศึกษา เพราะบางคนมองว่าเด็กระดับอนุบาลอาจจะยังไม่ควรไป เพราะยังดูแลตัวเองไม่ได้โดยเฉพาะการเดินทางข้ามจังหวัดซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็ควรจะออกคำสั่งประกาศห้ามด้วยค่ะ ส่วนคนที่เห็นว่าไม่ควรยกเลิกเห็นตรงกันนะคะว่าควรจะมีการดูไปที่เรื่องของสภาพรถความพร้อมของคนขับรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยและการซักซ้อมวิธีเอาตัวรอดถ้าหากเกิดเหตุบางโรงเรียนก็ออกประกาศยกเลิกกิจกรรมทัศนศึกษาเพราะเข้าใจถึงความกังวลของผู้ปกครองค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะคุณผู้ชมมีการพูดถึงกันมากคือประเด็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองอย่างเช่นกรณีของรถประตูของรถบัสนะคะที่พบร่างผู้เสียชีวิตบริเวณประตูไฟด้านท้ายของรถบัสซึ่งก็มีคุณครูให้สัมภาษณ์ว่าถ้าหากประตูหลังเปิดได้เด็กคงจะรอดมากกว่านี้ ที่เหลือก็คือมีการตั้งคำถามถึงความปลอดภัยเช่นการเช็คสภาพรถอายุมาตรฐานรถและบางคนบางโรงเรียน จ้างรถที่ไม่ได้มาตรฐานเพื่อให้ได้ราคาถูกก็เป็นประเด็นที่สังคมพูดถึงเหมือนกันค่ะ มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่พูดถึงเรื่องสิทธิเด็กด้วยนะคะในมุมของการขอความร่วมมืองดแชร์ภาพผู้ประสบเหตุและผู้เสียชีวิตเพื่อเคารพสิทธิเด็กและเรียกร้องให้หยุดแชร์ภาพที่สร้างขึ้นโดย เอ ไอ ที่มองว่าถูกมองว่าไม่เหมาะสมเพราะว่ากระทบจิตใจของครอบครัวผู้สูญเสียรวมถึงประเด็นที่ต้องถอดบทเรียนที่เกิดขึ้นเพื่อไม่ให้ความสูญเสียนั้นเกิดซ้ำอีกค่ะ คุณผู้ชมคะเบื้องต้นเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตเนี่ย เป็นเด็กนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กโตหรือเด็กเล็กจริงๆแล้วพวกเขาควรที่จะได้รับการคุ้มครองดูแลเรื่องของความปลอดภัยซึ่งกำหนดเอาไว้ชัดเจนในพรบคุ้มครองเด็กแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนได้ดีว่าไทยนั้นบกพร่องค่ะและละเลยการบังคับใช้กฎหมายหรือไม่ค่ะ เรื่องการพาเด็กไปทัศนศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายและด้านการคุ้มครองเด็กรวมถึงเป็นประธานอนุกรรมการพัฒนาระบบคุ้มครองเด็กในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติระบุเลยนะคะว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีระเบียบให้อย่างชัดเจนอย่างเช่นเมื่อเช่ารถบัสก็ต้องดูสภาพของรถและคนขับถ้าหากประวัติไม่ดีก็ให้ขึ้นแบล็คลิสต์ไม่จ้างอีกแต่จากกรณีนี้เชื่อได้ว่าไม่มีการตรวจสอบคนขับเองก็ไม่ได้ตรวจตราสภาพรถค่ะจึงมีข้อเสนอควรมอบหมายให้เขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาติดตามเรื่องเหล่านี้ซึ่งในอดีตก็มีตำแหน่งศึกษานิเทศนะคะแต่จะเข้าไปแนะนำเฉพาะเรื่องของการเรียนการสอนแต่ควรจะมีการทำในลักษณะของการนิเทศเหมือนกันก็คือติดตามดูแลเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยในโรงเรียนด้วยถ้าดูกันตามพรบคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้ สี่สิบหก มาตรา หกสิบสาม โรงเรียนและสถานศึกษาก็ต้องจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนวให้คำปรึกษาและฝึกอบรมนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองเพื่อส่งเสริมความประพฤติที่เหมาะสมความรับผิดชอบต่อสังคมและเพื่อความปลอดภัยกับนักเรียนนักศึกษาค่ะและถ้าหากเป็นไปตามอนุสัญญาสหประชาชาติที่ว่าด้วยเรื่องสิทธิเด็กข้อ สิบเก้า ก็ระบุชัดนะคะต้องดูแลเด็กให้ปลอดภัยค่ะจากเรื่องความปลอดภัยในอนุสัญญาก็มาสู่การปฏิบัติสำหรับโรงเรียนก็จะเป็นมาตรา หกสิบสาม ซึ่งถือว่าเรามีมาตรการมีกฎหมายและระเบียบปฏิบัติอยู่แล้วแต่มาตรการในการบริหารซึ่งหมายถึง การรองรับการขับเคลื่อนกฎหมายนั้นสามารถทำได้จริงหรือไม่ก็ต้องดูว่ากระทรวงศึกษาธิการมีกฎหมายรองที่ว่าด้วยเรื่องของการทัศนศึกษามีรายละเอียดเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วมีกลไกการตรวจสอบติดตามหรือไม่เพราะเราถือว่าระเบียบก็คือมาตรการทางกฎหมายค่ะ
แต่ไม่ใช่มีกฎหมายออกมาแล้วมันจะทำให้เกิดการ ดูแลได้ตามกฎหมายเพราะว่ากฎหมายมันไม่ใช่คาถาพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องมีมาตรการทางการบริหารไปรองรับครับ
อื ม ค่ะอาจารย์
ซึ่งตรงนี้เห็นชัดเลยว่าไม่มีมาตรการทางการบริหารไปรองรับ
อืม
ระเบียบของคุณคุณออกมาแต่คุณไม่สนใจว่าเขาจะทำตามระเบียบหรือเปล่า
อืม แบบ
รอเดี๋ยวจะไปลงโทษเขาเวลาเขาฝ่าฝืนซึ่งมันไม่ใช่มาตรการทางการบริหารนะครับ
ค่ะ
คือผมไม่อยากจะพูดว่ามันไม่ปฏิบัติตามอนุสัญญาเพราะว่า
อืม
เขายังมีอย่างน้อยก็มีกฎหมาย
มีกฎหมายค่ะ
แม่บทกฎหมายลำดับรองอะไรเงี้ยมันมีหมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาไม่ขับเคลื่อน
อืม
ให้เป็นไปตามอนุสัญญาพูดพูดภาษาอย่างนี้ก็ได้
อืม ค่ะ
นอกจากนี้กรณีแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแต่กลับไม่มีการถอดบทเรียนว่าสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหานะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเหตุที่ป้องกันได้กรณีนี้แสดงให้เห็นถึงเรื่องของความพร้อมสภาพรถอยู่ในความไม่ปลอดภัยนะคะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องดูว่าได้ตรวจสอบสภาพรถครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ซึ่งก็ต้อง ติดตามกันในทางคดีกันต่อไปด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะความปลอดภัยในการเดินทางไปทัศนศึกษาอยู่ตรงไหนแล้วไทยเองมีมาตรฐานควบคุมเรื่องนี้หรือไม่นะคะถ้าไปดูกันตามระเบียบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงศึกษาธิการหรือขนส่งก็มีระบุเอาไว้ทั้งหมดนะคะทั้งเรื่องของการตรวจสภาพรถอุปกรณ์ฉุกเฉินภายในรถแต่ในทางปฏิบัติมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุถึงระบบของการจัดการเชิงระบบความปลอดภัยค่ะโดยมีการตั้งข้อสังเกตว่ารถที่นำมาใช้ทัศนศึกษาครั้งนี้มีการตรวจสอบสภาพรถก่อนนำมาใช้บริการหรือไม่และยิ่งในกรณีที่เป็นการให้บริการแบบเช้าเย็นกลับมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้รับการตรวจสภาพก่อนนะคะรวมถึงอุปกรณ์ภายในรถที่จัดเตรียมเอาไว้ให้มีพร้อมไหม ถ้าหากในกรณีนี้มีความเป็นไปได้ยากที่เด็กจะสามารถใช้อุปกรณ์เพื่อหนีเอาตัวรอดได้ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมีความสูงค่ะ ซึ่งประเภทของรถที่นำมาใช้ก็อาจจะไม่เหมาะสมตั้งแต่แรกเลย ในขณะที่การซักซ้อมการเผชิญเหตุก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เด็กจะต้องเข้าใจสถานการณ์และรู้จักทักษะการเอาตัวรอดค่ะ
ช่วยกันทบทวนก็คือว่าเราจะมี แนวทางยังไงในการมั่นใจว่าเรา เราได้รถที่มีความพร้อมอะครับ ตรวจสภาพพื้นฐานก็คือตรวจสภาพประจำปีเนาะ แต่แต่แค่นั้นไม่พอมันมันต้องมีการตรวจสภาพก่อนเดินทาง ทีนี้เด็กเด็กเล็กกับกับประเภทรถเนี่ยอาจจะต้องเลือกนิดนึงรถสูงแบบนี้ประตูฉุกเฉินมันจะสูงมากเลยเด็กเด็กปีนไม่ได้ครับ ส่วนค้อนทุบกระจก ผมคิดว่าคงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าค้อนทุบกระจกเนี่ย รถสูงขนาดนี้ต่อให้ทุบกระจกก็หนีออกมาไม่ได้อะ
ด้านของผู้อำนวยการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยระบุนะคะว่านอกจากการจัดอุปกรณ์ให้มีความพร้อมภายในรถก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ลามไฟง่ายด้วยค่ะแต่การออกข้อบังคับอยู่ในกระบวนการของการพิจารณามีขั้นตอนราชการที่อาจจะซับซ้อนขณะเดียวกันรถสาธารณะก็ต้องมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้พร้อมและต้องมีการแนะนำอุปกรณ์ภายในรถเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉินด้วยนะคะ
ประเทศไทยยังให้ความสำคัญค่อนข้างน้อย ในแง่ของเรื่องของการฝึกอพยพหนีภัยอะไรต่างๆพวกนี้เด็กที่เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยนั่งอยู่บนรถเนี่ยหลายคน นะคะแล้วก็เรามีการ คือมีการแผนรองรับตรงนี้ยังไงบ้างในการเดินทางในแต่ละครั้งนะคะ คุณครูผู้คุมมีการให้เด็กใช้อุปกรณ์นิรภัยหรือเปล่ามีการสอนเด็กถึงเรื่องของอุปกรณ์นิรภัยต่างๆในตัวรถหรือเปล่าว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเด็กๆควรจะทำยังไงมีการซักซ้อมหรือเปล่าว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเขาจะต้องหนีลงทางไหนนะคะ แล้วจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะอันนี้คือจริงๆแล้วโรงเรียนเนี่ยต้องสอนเรื่องพวกนี้ก่อนที่จะให้มีการเดินทาง
คราวนี้ถ้าลองมาดูจากระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการนะคะว่าด้วยเรื่องของการพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานศึกษาปี หกสอง กำหนดเอาไว้เลยค่ะว่าการพานักเรียนและนักศึกษาไปนอกสถานศึกษานั้นจะแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันก็คือการพาไปนอกสถานศึกษาไม่พักแรมพาไปนอกสถานศึกษาแบบพักแรมและพาไปนอกราชอาณาจักรค่ะซึ่งก็เป็นไปตามความสมัครใจของนักเรียนโดยจะต้องมีความยินยอมจากผู้ปกครองนะคะในขณะที่สถานศึกษาก็ต้องขออนุญาตไปยังผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก่อนด้วยโดยจะมีการกำหนดว่าต้องมีครูหรือบุคลากรที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคนต่อนักเรียนไม่เกินสามสิบคนค่ะซึ่งผู้ควบคุมนอกจากจะมีหน้าที่ดูแลนักเรียนแล้วให้ได้รับความปลอดภัยตลอดการเดินทางก็ต้องควบคุมกำกับทั้งพนักงานคนขับและยานพาหนะในเรื่องของการใช้ความเร็วตามกฎจราจรมีการตรวจสอบสภาพของรถอุปกรณ์ต่างๆให้อยู่ในสภาพดี การพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานศึกษาโดยใช้รถโดยสารจะต้องไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ที่นั่งจำนวน สาม คันขึ้นไปนะคะควรจะจัดให้มีรถนำขบวนด้วยกรณีที่รถต่ำกว่า สี่สิบ ที่นั่ง สาม คันขึ้นไปก็ให้หัวหน้าสถานศึกษาพิจารณากันตามความเหมาะสมค่ะ ในขณะที่สภาองค์กรผู้บริโภคก็ระบุเลยว่าประเทศไทยมีกฎหมายเพื่อป้องกันอันตรายให้ที่เกิดขึ้นจากการโดยสารหลายฉบับอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมในกรณีของโรงเรียนยังยังมีหน่วยงานหลักด้วยที่เป็นเจ้าภาพในการกำกับดูแลเรื่องของกฎหมายอย่างชัดเจนแต่สภาพปัญหาดังกล่าวยังดำเนินการแบบซ้ำรอยเดิมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดย ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีส่วนช่วยในการกำกับดูแลในขณะที่กลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนหรือแม้กระทั่งผู้ขับรถ ก็ขาดความเข้าใจในเรื่องของการป้องกันรวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆที่กำหนดไว้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะล่าสุดมีโรงเรียนที่ออกประกาศยกเลิกกิจกรรมทัศนศึกษาด้วยความกังวลใจนะคะของผู้ปกครองไปแล้วหนึ่งแห่งก็คือ โรงเรียนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งมีการเตรียมการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ก็ขอให้ยกเลิกกันออกไปก่อนนะคะแล้วก็จะมีการปรับรูปแบบกิจกรรมการเสริมทักษะการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียนต่อไปค่ะในขณะที่ทางด้านของหมอเดลในฐานะของกุมารแพทย์มองว่ากรณีของเด็กเล็กการทัศนศึกษาทางไกลอาจจะไม่เหมาะนะคะเพราะยังไม่พร้อมจะช่วยเหลือตัวเองในสถานการณ์ฉุกเฉินเรื่องนี้คุณหมอเดลนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเด็กก็บอกว่าเด็กเล็กยังอยู่ในช่วงที่เป็นโลกจินตนาการค่ะยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินการพาเด็กเล็กออกไปทัศนศึกษาในสถานที่ยังไม่คุ้นชินจึงมีความเสี่ยงและแนะนำนะคะว่าถ้าหากมีการทัศนศึกษาก็ควรจะเป็นสถานที่ใกล้ๆที่สามารถควบคุมและเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยอย่างเต็มที่หมอเดลยังบอกด้วยนะคะว่าเด็กเล็กแม้จะอยู่ในระดับอนุบาลสามก็เพิ่งก้าวเข้าสู่โลกของความจริงระบบนิเวศของเด็กเล็กจะอยู่ในชุมชนและสภาพแวดล้อมที่พวกเขาคุ้นเคยค่ะการพาไปที่ไกลๆก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นการทัศนศึกษาในพื้นที่ชุมชนรอบตัวจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการได้ดีกว่าและปลอดภัยมากกว่าค่ะ
ครับ
หมอกำลังคิดว่า sixth sense แบบนี้ครูเรามีกันน้อยอ่ะ
ครับ
คือเวลาจะพัฒนาเด็กอ่ะมันต้องกลับมาดูนะว่าสำหรับเด็กอนุบาลอ่ะ
ครับ
โลกของเขาอ่ะก็คือโรงเรียนที่เขาอยู่บ้านที่เขาอยู่กับชุมชนที่เขาอาศัย มันแค่นั้นเองคุณจะไปไหนไกลแล้ว
อืม อืม ๆ ครับ
จะไปดูทัศนศึกษาอะไร ทีนี้ทัศนศึกษาที่จะเกิดเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นในเด็กโต นึกถึงรถสองชั้นนะน้อง
ครับ
อนุบาลเนี่ย ไม่มีทางอย่ามาบอกนะว่านั่งเป็นนิ่งอ่ะ นั่งเป็นท่าพับเพียบเรียบร้อยใส่ safety belt ไม่มี
ครับ
มันยังจะจับปูใส่กระด้งอยู่แล้ว ทีนี้พอยิ่งเป็นรถสองชั้นนี่โอ้โหยิ่งคุมยากอีก ยิ่งพอทัศนศึกษาไกลๆเนี่ยนะ ต่อให้เป็นเด็กประถมอ่ะ มันต้องมีซักซ้อมแผนความปลอดภัยแผนความเสี่ยงไหม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้รถนำหน่อยดีไหม แล้วก็น่าจะต้องมีป้ายติดไหมว่ารถนี้มันเป็นรถโรงเรียนนะ หรือกำลังจะจำลองเป็นรถโรงเรียนนะมีเด็กอยู่นะ คนขับก็ต้องระมัดระวัง คือหมอกำลังคิดว่า sixth sense ในความปลอดภัยนี่มันหายไปหมดเลยอ่ะ
สุดท้ายค่ะนายแพทย์สุริยเดลก็ยังได้ฝากคำเตือนไปถึงคุณครูผู้ปกครองทั่วประเทศว่าควรหลีกเลี่ยงการพาเด็กเล็กไปในสถานที่ไกลๆและเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญค่ะโดยเฉพาะการเตรียมแผนรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินต้องมีการฝึกฝนอย่างจริงจังและต่อเนื่องด้วยนะคะ